โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจมพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4นะครับ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ครับบรรยากาศยังหนาวอยู่เลยครับพี่น้องครับ ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับพอดี FC นะครับอยากให้อัปเดตบ่ได้อัปเดตนานพอสมควรแล้วครับ มีสินค้าเข้าใหม่อะไรสวยๆบ้างครับกำลังรับสินค้าเข้ามาใหม่ครับเขามาอยู่ประมาณหาคันครับไม่ๆเลยครับอ่ะ บอลายใหญ่ห้างครับตอนนี้มีรถอยู่ทั้งหมด19คันนะครับ ปกติสีย่างอยู่20ครับ เขาเข้าออกออกครับ เก่าไปใหม่มาเนาะเอ้า คันแรกครับ RT 100ครับ RT 100พัดครับโอ้ยครับ ใหม่องต้งเลยครับตัวนี้ครับล้อยางก็ใหม่นะครับโครงกระทิงเหล็กครับ กระทิงเหล็กกระทิงเหล็กครับ คันนี้ครับ29,500ครับ ของอุปกรณ์ครบชุดนะครับ กระทิงเหล็กกระทิงเหล็ก คันต่อมาครับ RT 110ครับ RT 110ตาเล็กเปลี่ยนไฟหน้าเรียบร้อยครับตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นคัดคู่นะครับคัดคู่หลังคาส้มครับ เจ้าของเดิมยังแกใหม่อยู่นะครับเด้อ เอา ราคาครับ 38,500ครับ 38,500ผมมีอุปกรณ์ครับตัวนี้ครับนี่มีซัมนี่เด้อ นะครับ คันต่อมาครับ RT 100ครับ RT 100ตัวนี้ก็ยางสวยครับ RT 100โครงสยาม NC 131เกียร์กลางครับเกียร์กลางสวยๆนะครับ RT 100คันนี้ก็36,500ครับ36,500 บาทครับ เอา ไปเรื่อยๆนะครับ รับมาถูกก็ขายถูกครับรับมาแพงก็ตามกลไกการตลาดครับ อยู่ที่80ครับอยู่ที่80เริ่มต้นที่ 12,500ครับ ET 95 14,500นะครับ ET 95โครงบิ๊กจิ๋วนะครับตัวนี้เป็น TF85 LM นะครับโครง ลุงเพชรครับ ลุงเพชร 15,500ครับ อันนี้โครงสร้างเหล็กครับราคา 5,500ครับ 5,500ครับช้างเหล็กช้างเหล็ก ตัวนั้นครับ21,000ครับ21,000นะครับ ET 95ครับโค้ง NC 131เกียร์กลางนะครับเด้อ ตัวนี้ครับ20,000ถ้วนครับ20,000ถ้วน RT 90ครับครบชุดเครื่องครับตัวนี้ครับ RT 90ครับ ราคายังต่อรองได้อยู่เด้อตัวนี้เป็นโค้งได้มาใหม่ครับโค้งสยาม NC 131ตัวนูนนะครับเด้อ ขายอยู่ 12,500ครับ 12,500เอา นะครับ ลูกค้าเอามาเทิร์นครับตัวนี้ครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ขอเช็คเครื่องก่อนนะครับเครื่องท่านละดีปานไหนครับอยู่ที่80โค้งสยามแต่ว่าโค้งดีครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวสิหาหัวมาใส่แต่ว่าหัวไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ RT 90ครับโค้งลิงลมสายฟ้าครับโค้งลิงลมสายฟ้าราคา 21,000ครับ 21,000ครับลิงลม ตัวนี้ RT 100ครับ RT 100นี่สติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่ครับโค้งบิ๊กจิ๋ว 2,000 ครับ 24,500ครับ 24,500 มาเรื่อยๆนะครับแจ้งราคาไปเรื่อยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ มาแล้วครับนี่ตัวนู่นพี่น้องครับตัวนูน S Series ครับ โครงสยาม NC 131ตัวนูนเหมือนกันครับนูนปะทะนูน ราคาครับ 25,500 ครับ 25,500 สยามนะครับเป็นสยามแล้วครับ131ตัวนูน โค้งกับนูน เครื่องกับนูนครับเนี่ย เข้ามาอีก2คันนะครับเพิ่งล่างเสร็จครับซีรีส์กำลังล่างซอยครับอู้ยอย่างแท้ได้พี่น้องครับ ไปแบบเร็วๆนะครับอย่างแท้ครับเห็นไหมครับ ปืนใหญ่คู่ครับมันอย่างล้อครับอย่างกับไม่นะครับรถบ่ค่อยรถใส่ง่ายหน่อยครับเสียงหวาน เดิมทุกจุดนะครับ ที่110พัดครับโครง ช้างเหล็ก KD 29R นี่นะครับโค้งซีเผาครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับสวยๆสติ๊กเกอร์ยังเหลือทุกจุดเด้อ สาวกช้างเหล็กครับไม่ควรพลาดครับคันนี้ นะครับเกียร์ไม่เด้งไม่หอนนะครับเข้าได้ทุกเกียร์ ดูรอบๆอุ้ยมักแต่ล้อคนนี้แหละครับ ดูแต่ล้อครับสวยงามครับสวยงามเดิมๆนะครับน็อตเลข7ทุกตัว นะครับเป็นรุ่นหลังๆนะครับเป็นรุ่น30ปีนะครับตัวนี้ครับ รุ่น30ปี โอ้ยอย่างครับตรงๆอยู่บอกครับผุดมาอีกคันครับ RT 100พัดครับ RT 100พัดมาพร้อมกับโครงสยามครับ สยาม99ตัวนี้ก็สีสันพานนะครับ เห็นไหมครับ ลูกปืนเพลาใหญ่ครับ ล้อยางก็มีร่มครับพร้อมใช้งานครับตัวนี้คือบริเทศอย่างเลยครับพร้อมขายเลยครับ พร้อมขายเลย ไม่มีผูดามนะเบื้องสีสันยังตรงอยู่ครับผุน สยาม99มือกะ สวยงามครับบ่มีผูดามเด้อ คุณ สลีเล็กก็ย่างครับอันนี้ก็95ครับ บ่ได้เก็บเขาหาหมูเลยครับตัวนี้ แล้วก็ซีรีส์เล็กครับโอ้ตัวนี้ติดมีเจ้าของแล้วครับลืมครับ มีเจ้าของเขามัดจำแล้วยังไม่ไปส่งนะครับซีรีส์เหล็กอ่ะ ถ้าหลุดมัดจำยังไงค่อยว่ากันใหม่นะ มานำเสนอช่วงท้ายๆนะครับเป็นรอยยางครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นยางหล่อนะครับจากโรงงานเด้อ นะครับ เสียใหญ่ทางอุดรเพิ่นแบ่งปันมาให้นะครับยางหล่อครับคู่ละ 1,000 บาทครับ พร้อมกระทะด้วยพี่น้องครับ ยังไม่เคยได้ใช้งานนะครับพร้อมกระทะครับโอ้ซื้อในร้านบ่ได้ราคานะครับเนี่ย แต่ไม่รับประกันยางในบางเซนก็ใส่ได้ครับผมทดลองไปแล้ว ทดลองขายไปแล้วอยู่6คู่ครับ6คู่ ยางในเสียอยู่ คู่หนึ่งครับสลับกันอีก4คู่ยังอยู่เพราะว่า เก่าเก็บนะครับเขาเรียกว่าเก่าเก็บโรงงาน ทั้งแบบมีอย่างแบบไม่มีกระทะนะครับแบบไม่มีกระทะก็คือคู่ละ1,500ครับ ถ้าแบบมีกระทะคู่ละ 2,000 ครับเอาเลือกเอาครับตัวนั้นจะเป็นยางง่ายก็นิดนึงครับตัวนี้จะเป็นรุ่น นะครับ 7.5 เนาะ 7.5 กับ 6.5 นั่นรุ่นยางง่ายตัวปุ่นครับปุ่นแต่มุ้ยกระทะใส่กระทะรุ่นเดียวกันได้ครับ เพราะว่าขอบในเท่ากัน เห็นไหมครับยางมันจะใหญ่กว่านิดนึงครับนี่ เป็นยางหล่อนะครับยางหล่อยังไม่เคยใช้งานนะครับอ่ะ เหลืออยู่หลายคู่พอสมควรครับยังบ่เปลี่ยวกับมี อุปกรณ์เหล็กล้อเหล็กคาดผานกับมีขายพร้อมจำหน่ายนะครับเด้อเอา ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับช่องบ่าวจงพาเลาะนะครับเด้อ เป็นยังบุญยังคุณครับ อยู่ดีไม่แห้งสุผูสุคนครับโอ้ยนี่พี่น้องครับขั้นนี้นะครับงามครับนี่110นี่ครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเด้อนะครับโอ้ยเฉพาะยางกับแปะ 3,000 เลยนะครับนี่ เฉพาะยางก็เกือบ 3,000 แล้ว เอา โอเคนะครับนนไทยรถไถมือสองสวัสดีครับ เอากำลังเข้าโหมดล้างรถนะครับ มีเด็กครับไม่ได้เสียค่าแรงครับโอ้เล่นน้ำไปด้วยครับสวัสดีครับหน่อยซีรีส์
สวัสดีครับ
โอ้กำลังจะเข้าป.1 นะครับ ใช่ไหม
วันศุกร์
วันศุกร์เข้าไป1แล้วใช่ไหม เทอมหน้านน โอ้ย RT 100ครับกับ RT 110พัดครับ110พัดกับ100พัดครับโอ้ยพัดทั้งสองคันนะครับ อย่างกระง่ามอุลุนทั้งสองคันตัวนี้ยางแท้ครับ ขอบนาจะเป็น 7.5 ครับตัวนี้ครับ16ครับ 7.5 ตัวนี้ยางไงครับ ยางหล่อนะครับโอ้ยพร้อมใช้งานทั้งสองคันครับเสียงมวลๆครับเดิมๆครับเอา แค่นี้ครับ